Look, the sliver, the one like the guy showing on YouTube. See if we open up. Ew.
Yeah, it's like aloe.
Right.
Sticky.
That one, the softened part, I don't think I will get it. And นี่ ปือ อันนี้เขาเรียกปือหรือผือนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก cat tail หางแมว เอาไปแกง It's called in English cat tail. นี่ เอาไปแกงใส่กระดูกหมูอร่อยมาก แม่ Sao Udon เคยพากินค่ะ นี่ นี่ โอเค
There you go. Hmm.
Where?
Right there. I think it's a snail. I can't tell.
Ew.
On this leaf?
หอยทากอุ้ยหอยทากตัวใหญ่ กินได้บ่ Can I eat?
Yeah. No, brown I think.
เอ้ยเก็บผือ เก็บผือไปแกง อันนี้แล้วค่ะ นี่ผักกระถิน กระถินริมรั้ว อันนี้กระถินริมรั้ว นี่ กระถินฝรั่งค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆถั่วลันเต่ายอดถั่ว แต่ว่ามีมดน่ะเอ้ย มดดำอ่ะ แล้วก็ black ants. I don't know it's gonna bite me. อ่ะ see if I can เขาสิว่าเอาต้นปือค่ะ นี่ เอาไปแกง Crocodile. Bear.
Mm.
I find crocodile.
Mm. Give him a kiss.
Give him a kiss. นี่คนก็สิงงเลยนะว่าแบบ Sao Udon เอาไปหยัง ถึงบ้านแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นย่างออกกำลังกายมาค่ะ บางค่ำๆเนี่ย ไปประมาณตอน 5 โมงค่ะ ที่ในมือหนูถือนี่คือ ยอดผัก ยอดปือค่ะ ยอดปือบ้านเฮานี่แหละ นี่ มื้อนี้สิเอามาตำแทนผักกันจองค่ะ ที่จริงว่าจะเอามาแกง แต่เปลี่ยนใจละ บ่แกงละนะคะ ยอดเขาจะอ่อนๆแบบเนี้ยค่ะ เห็นปะ นี่ เดี๋ยวลองไปเบิ่งค่ะ ว่าสิออกมาหน้าตาแบบใดค่ะ ในคลิปวิดีโอกินเจอกับ Sao Udon ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้สาวอุดรพากินอาหารที่แบบพิลึกกึกกือบอ แบบพิลึกกึกกือเลย ก็คืออาหารเนี่ย เป็นแนวกินที่หนูเคยกินค่ะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย พ่อเนี่ยไปหามาให้กินก็คือต้นปือค่ะ ต้นปือมันจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันคล้ายๆต้นผือ ที่อยู่นำนาเกลือค่ะ แถวบ้าน ซึ่งพ่อเนี่ยจะเอาไปตัดเอายอดเขามาค่ะ แล้วก็มาปอกอ่อนๆ แล้วมาแกงใส่กระดูกหมู เอามาต้มมาแกงใส่กระดูกหมูค่ะ คล้ายๆเฮาแกงหน่อไม้นี่แหละ แล้วแบบรสชาติมันก็จะแบบแซ่บ เออ นั่นแหละ แต่ว่าเฮาสามารถเอามาผัดค่ะ เอามาผัดก็ได้ค่ะ เอามาผัดแบบดัดแปลง แล้วแต่คนสิมักค่ะ โอเคเนาะ เว้าหลายยายห่าง บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิพามากินตำกุ้งสด ตำปือใส่กุ้งสดค่ะ กินกันเลย ซิมเบิ่งน้ำมันก่อน แต่ว่าซิมเบิ่งละแซ่บอีหลี นัวมาก ตำปือกุ้งสด ผู้ใดบ่เคยกินกะลองไปหามากินเด้อ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัด <laughs> หนูเว้าเล่น แสบนิ้ว แสบนิ้วเพราะว่าหนูบ่มีเล็บค่ะ เพราะหนูบ่มีเล็บเนี่ย หนูจะแทะ หนูจะแทะแล้วก็ฉีกหนังเจ้าของ เพราะเราฉีกหนังเจ้าของอ่ะ มันก็จะเป็นแผลค่ะ เป็นแผลแล้วก็จะแสบไง หนูแสบ ขออนุญาตบ่ใส่มือแล้วกันเนาะมื้อนี้ มือสอยหัวปลาเข็ง มันคือแบบเขามือ เขาเอิ้นมือคนทุกข์คนยาก ปือค่ะ นี่อ่ะ ปือ เอาส่วนใส่น้ำ ปือค่ะ รสชาติเขาก็สิเป็นแบบ หนังที่บ่ายว่าถือ รสชาติคล้ายๆผักกันจองอะล่ะคือ เป็นคล้ายๆแกงบอน ตำบอน รสชาติกับบ่ต่างกับตำบักหุ่งปานใดค่ะ มันคือเล่นเขียว มันนี่อัน ไปออกกำลังกาย ข้างนี้บ่แสบปานใดแต่แสบข้างนี้ มือสอดหัวไปเก่ง ไปออกกำลังกาย งูตัวบักใหญ่หนึ่ง ดำปึ๊ดแล่นหนีเกือบบ่ทัน แซ่บกุ้งนี่ล่ะ กำลังพอดีข้ามพอดีบ่ใหญ่บ่น้อยจนเกินไป มื้อหน้าหนูสิไปเอามาแกง แกงใส่กระดูกหมูสู่เบิ่งแซ่บๆ สดน้ำ รสจัดจ้านขนาดค่ะ ย่างไปนำทางออกกำลังกาย ถามไอ้เจมส์ กินได้บ่ กินได้บ่ ไอ้เจมส์ว่าเขาสิเปลี่ยนชื่อเจ้าอยู่ว่าซั่น Can I eat? Can I eat? ว่าซั่น เข้าท่าค่ะ เข้าท่า ผู้ใดบ่เคยกินกะคล้ายๆ แบบมีความรู้สึกแบบมาแบบตำสายบัวเป็นซั่นน่ะ อู้ เผ็ด ย่านถึงยังอีปู อย่าคาคอ แซ่บค่ะ เปรี้ยวหวาน นัว นัวเข้ม ขอจะค้ำ ขอจะค้ำ ก่อนสิลา บอกเลยค่ะว่ามันสุดยอด เลียมือนำ ไปแล้วค่ะ มื้อหน้า Sao Udon มาใหม่ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจหนูค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย